สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง สุขสำบายอยู่บ่ บ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเหิงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป้าแพรกะคาการเอ็ดเวียกอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ แพรพามาเบิ่งสวนสาลีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้นะ หมากสาลีป้าแพรหากะปลูกได้สองรุ่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่หม่องสู่บ่อนเด้อจ้า ทั้งไทยทั้งต่างแดนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งฝั่งลาวเฮาค่ะพี่น้อง มาเด้อ เดี๋ยวป้าแพรพามาเลาะเบิ่งหมากสาลีป้าแพร หรือว่าข้าวโพดค่ะพี่น้อง ป้าแพรพาเลาะเบิ่งเลยค่ะ สองรุ่นที่สองป้าแพรค่ะพี่น้อง เฮากะปลูกได้สองรุ่นค่ะ อันนั้นรุ่นแรกค่ะ ตามมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าหมากสาลีป้าแพรงามบ่ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ รุ่นที่สองก็งามๆเลยค่ะพี่น้อง รุ่นที่สองป้าก็ลงกลบปุ๋ยยังไม่ทันได้แล้วค่ะพี่น้อง กำลังหากะกลบปุ๋ยได้ยังไม่ทันได้ครึ่งดอกค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแพรจะพามาเลาะดูค่ะ อากาศดีดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังตกค่ะพี่น้อง อาทิตย์กำลังตกดิน ป้าแพรหาก็ออกมาค่ะ แพรหามาหดเบ้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรพาเลาะเบิ่งทางเตอเนาะพี่น้องเนาะ พาไปเลาะเบิ่งคือๆค่ะ จะเห็นคักค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ ก่อนนะลงเบิ่งแปลงสาลี เดี๋ยวป้าแพรพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศทางนอกก่อนนะคะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามแลงบ้านป้าแพรก็สิได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ไปเบิ่ง สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งเก่าทั้งใหม่เลยค่ะพี่น้องเด้อ ที่เฮามาเบิ่งช่องป้าแพรวิถีภูไท channel ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแพรนำนะคะพี่น้องเด้อ วิถีภูไท channel เฮาค่ะพี่น้อง เอา เดี๋ยวป้าแพรพาลงเลาะทางเตอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งแปลงข้างล่างค่ะพี่น้อง ตามไปเลยค่ะ ป้าแพรพามาถ่ายลงทางเตอแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้รุ่นที่สองป้าแพรค่ะพี่น้อง ต้นเพิ่นก็สมบูรณ์สมบูรณ์นะคะพี่น้องนั่นนะ กำลังกลบปุ๋ยค่ะพี่น้องตอนนี้นะ นี่กำลังกลบปุ๋ยอยู่ค่ะนี่ อันนี้ก็อีมื้ออื่นก็พอหดแล้วค่ะพี่น้องนี่นะคะ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็อันนั้นออกดอกแล้วค่ะ ลุงเพิ่นกำลังกบปุ๋ย ลุงทัก
เด้อ น้ำเดียวครับ
มาเด้อ ซอยลุงกบปุ๋ยเด้อว่าพี่น้อง <laughs> อากาศดีดีเด้อค่ะ ยามมื้อแลงนี่ค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ มื้อนี้ครึ้มค่ะพี่น้อง แดดมีค่อยจ้าค่ะมื้อนี้ค่ะ อากาศดีมากๆ เลยค่ะ เหมาะสำหรับชาวไร่ชาวสวนคือป้าค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ชีวิตชาวสวนก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง มาสูดเอาอากาศดีๆ นำป้าแพเด้อค่ะ อากาศจะดีมากมาเลยค่ะ อยู่ทางนอกน่ะไม่ต้องใส่แมสใส่เพลอเด้อค่ะพี่น้อง อยู่โล่งๆ มื้อนี้หายใจเต็มปอดค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้นเพิ่นก็กำลังเจริญเติบโตดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็ ดอกเพิ่นก็โผล่แล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ละค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานค่ะพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานค่ะ หรือว่ามะซิลี ผู้ไทยก็ฮ้องมะซิลีค่ะพี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานสวีทไวท์ นี่ละค่ะ สาลีข้าวเหนียวหวาน เบอเพิ่นก็งามๆ เลยค่ะพี่น้องนะ อุดมสมบูรณ์มากๆ เลยนะคะ บางเดียวนี่เพิ่นกำลัง ถ้าเพิ่นกำลังจะออกดอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ออกดอกจะประมาณนี้ละค่ะ นี่กำลังหึ่นค่ะพี่น้อง กำลังหึ่นปุ๋ยหึ่นฝุ่น เพราะว่าหึ่นฝุ่นค่ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ค่ะ เว้ากันดิ ป้าแพเสาก็เซอฝุ่นค่ะพี่น้อง เซอฝุ่น เซอขี้หมูค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังหึ่น โอ้ย เบี้ยน้อยป้าแพก็เบิ่งแน่ค่ะพี่น้อง เป็นตาออนซอนนะ เบิ่งแน่ ต้นเพิ่นก็งามงามเด้อค่ะพี่น้องนะนะ งามมากๆ เลยนะคะ อวบมากเลยค่ะ มื้อนี้ใบเพิ่นก็ใบกว้าง ใบกว้าง ใบ ต้นเพิ่นก็โอนๆ เนี่ยค่ะพี่น้องนั่นนะ ต้นจะสวยมากๆ เลยค่ะ กรีดยางแล้วก็ป้าแพห้ามห้วยมาแล้วก็มาโค่มาสลีค่ะพี่น้องเนี่ยแหละค่ะ แบ่งเวลาเอาค่ะพี่น้อง ถ้าปิดหน้ายางป้าแพกะสิมาพี้ละค่ะ จักได้ปิดมีได้ปิดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ปีนี้นะ <laughs> ปิดนี่ปิดกะเดี๋ยวค่อยตามเบิ่งเลยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เลยๆ ก็ส่งกำลังใจมาให้ป้าแพเลยเด้อค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ที่ป้าแพ ที่พี่น้องป้าแพเฮามาเบิ่งแรกๆ เนาะพี่น้องเนาะ เสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ แปลงเพิ่นอยู่เป๊ะอยู่ค่ะพี่น้อง เลาะไปกะมีสะโดกไปเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิติดพื้นเกิบหรือว่าพื้นรองเท้าเฮาค่ะ เดี๋ยวป้าแพก็สิย่างเป็นบางมองๆ สูงๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ละค่ะ อันนี้ต้นเดียวเพิ่นสิใหญ่ๆ เด้อค่ะพี่น้อง มึงนะค่ะ อวบ ถ้าผู้ไทยก็ว่าโอนค่ะนี่นะคะ มะซิลี่ข้าวเหนียวหวานค่ะพี่น้อง พันธุ์นี้น่าจะแพง แต่แพงให้เลยป้าแพรก็ซื้อค่ะ เพราะว่าละเฮอได้ลูกค้ากินของแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง ได้กินของอร่อยๆ ค่ะ เบิ่งขี้หมูป้าแพรค่ะพี่น้อง มึงเนี่ย ร่องก็ยังเปะอยู่เด้อค่ะพี่น้องนั่นนะ ลงก็ไม่ค่อยถนัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าถ่ายให้พี่น้องเห็นเนาะ อย่าถ่ายให้พี่น้องได้เห็นคือๆ ค่ะพี่น้องนั่นนะ เดี๋ยวป้าแพรพาไต่คันนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแปลงอย่าเปะอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาป้าแพรพาไปอยู่ฝั่งพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยค่ะ ต้นที่เพิ่นสมบูรณ์เต็มที่ก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนี่นะ จะเขียวเข้ม เขียวงามนะพี่น้องเนาะ เขียวสด เพิ่นว่าใส่ปุ๋ยเพนเลอคืองามแท้พี่น้อง เพิ่นถาม ปุ๋ยนี่แหละแต่เฮาอย่าเสิร์ฟเพนเลอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักเพนเลอก็เสิร์ฟไปเลยค่ะ มักยี่ห้อเพนเลอแต่เฮาเอ็ดไฮ่เอ็ดนาแล้วค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อันนี้ป้าแพรพามาถ่ายข้างหลังค่ะเบิ่งค่ะพี่น้อง จะถ่ายด้านหลังให้ดูนะคะ นู่นร่องน้ำป้าแพรกับพูดแล้วค่ะ ยามหดป้าแพรกับปล่อยน้ำเฮาตามร่องนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ตักขึ้นค่ะนี่นะคะ ตักขึ้นรถค่ะ บางคนเพิ่นกะ พี่น้องบางคนเพิ่นก็สิปลูกตามร่องน้ำค่ะพี่น้อง แต่ของป้าแพรน่ะคือ ยกระดับแปลงค่ะพี่น้อง ยกระดับแปลงปลูกค่ะ ปุ๋ยนี่เฮากะเสิร์ฟฝุ่น เสิร์ฟฝุ่น เสิร์ฟปุ๋ยค่ะ อ่างนี่นะคะ ทำเป็นอ่างๆ ไปอย่างนี้ละค่ะ เพราะว่าเฮาสิอาศัยท่อน้ำร่องกะ มีพอค่ะพี่น้อง มีพอตามความต้องการค่ะ เฮาต้องเสิร์ฟอ่างมันพร้อมค่ะ แล้วแต่เพิ่นละเอ็ดแบบเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องบางคนเพิ่นกะ โอ้ หมู่ลูกชาย เพิ่นพาได้ปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะพี่น้อง โอ้ย ต้นนี้งาม งามคักเนาะพี่น้องเนาะนี่ ถ้าป้าแพรโคได้แบบนี้นะ โอ้ย งามคักค่ะพี่น้อง เบิ่งดิค่ะ ต้นจะสวยมากๆ เลยนะคะ ต้นสูงต้นน้อยต้นใหญ่ได้หมดค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนเพิ่นเป็นเมล็ดก็มันได้เมล็ดน้อยเมล็ดใหญ่ค่ะพี่น้อง เมล็ดก็มีท่อเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยามเพิ่นเป็นเบ้ออกมาก็แนวนี้แหละค่ะพี่น้อง เบ้น้อยเบ้ใหญ่ก็ได้หมดค่ะ ตามใจเฮาโคเฮาก็อย่าให้มันได้ใหญ่ส่ำเดียวหมดละค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ บำรุงก็บำรุงท่อเดียวหมดค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมส่งกำลังใจให้ป้าแพรเด้อค่ะ พี่น้องเอ็ดเวะเพิ่นเลยเนี่ยค่ะ เว้าสู่เดียวฟังเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่พี่น้องที่เฮามาเบิ่งคลิปป้าแพรคลิปนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อป้าแพรวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ พุ้นนะ หนอน หนอนก็เฮาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องนั่นนะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้ป้าแพรด้วยนะคะ ป้าแพร ถ้าพี่น้องผู้เลอเฮามาช่องป้าแพรกับป้าแพรอาจสิช้าได้เด้อค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าแพรก็ไปหาคือเก่าค่ะพี่น้อง ส่งกำลังใจมาให้ป้าแพรเลย ตามเบิ่งเดียวเรื่อยๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซอยเขียนคอมเมนต์เข้ามาหลายๆ ค่ะพี่น้อง เข้ามาคุยมาแอ่นมาทักมาทายเดียวได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เฮามาเบิ่งช่องป้าแพรกระทั่งพี่น้องผู้เอ็ดยูทูบหรือว่ามีได้เอ็ดยูทูบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลยนะเลยกะผู้เหลือผู้คนอยู่ในเมืองในนา หรือว่าอยู่หม่องที่ทำงาน ที่หม่องคนหลายๆ ก็อย่าลืมใส่แมสใส่เผลอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ล้างมือดุๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โรคกะจักนำมาฮอดป้าแพรมื้อเลยค่ะ ป้าแพรก็ย้านแต่แนวเดียวค่ะ ย้านเผลอบ่ค่ะพี่น้อง ย้านยามป้าแพร ย้านยามอันมัสลีป้าแพรเอาหลายๆ นะ ย้านเพิ่นแบบหาได้ผู้ติดผู้เผลอมานี่แหละค่ะพี่น้องเนาะ ป้าแพรก็โอ้ยกะเสี่ยงคือเดียวค่ะ เฮามีเอ็ดก็มีได้ค่ะ มันต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายนะพี่น้องเนาะ นี่เลยก็เฮาซอยเดียวระวังค่ะพี่น้อง เอ็ดให้เลยแล้วมาฮอดเฮาก็ป้องกันเซฟตี้เจ้าของเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป้าแพรก็ขอโตไปเอ็ดกบปุ๋ยซอยลุงกันเด้อค่ะ ทีนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเพื่อป้าแพรเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่งกำลังใจ อยู่เคยอยู่ไกลก็ฮักแพงคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ป้าแพรก็มีค่อยได้ลงคลิปกระดอค่ะ การหลายเวะหลายงาน เธอกับบางเธอว่างก็ไปซอยพระอาจารย์เพิ่นนำแน่ค่ะพี่น้อง อยู่ไอ้สำนักสงฆ์ค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่นะคะ ป้าแพรก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ให้ต้นงามๆ มาเบิ่งต้นงามๆ นี่แหละค่ะพี่น้อง อย่าลืมส่งกำลังใจให้ป้าแพรด้วยนะคะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะ ของที่อยู่ล้มโลกนำเดียวนั่นแหละค่ะพี่น้อง เอา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ